พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา เป็นแหล่งศึกษาของเราเหล่าลูกหลานไทย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด ขอเชิญรับชมผลการดำเนินงานด้านต่างๆ ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพนักเรียน ด้านที่สอง ด้านคุณภาพครู ด้านที่สาม ด้านคุณภาพการบริหารจัดการ ด้านที่สี่ ด้านการจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ ด้านที่ห้า ด้านการได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน